สวัสดีครับ คลิปนี้ ผมจะมาบอกว่า ตอนนี้ผมได้รับพินแล้วครับ พินจาก Google AdSense พินนี้คืออะไร สำหรับคนที่ทำช่อง YouTube ครับจะรู้ ว่าถ้าเราได้พินนี้เมื่อไหร่ นั่นคือแสดงว่า เราสามารถสร้างรายได้จาก YouTube แบบเต็มตัวแล้วครับ แล้วพอเงินครบ ตามจำนวนที่เขาระบุไว้เนี่ยมันก็จะโอนเข้าบัญชีเรา แบบอัตโนมัติเลยเท่าที่ผมดูมานะครับแต่ต้องให้ครบ100 ดอลลาร์ก่อน ข้อมูลนี้เป็นความลับนะครับ ภายใน ไม่สามารถให้ใครดูได้ สำหรับคนที่รอนะครับ เท่าที่ผมดูมา ในคลิปที่เขามาแนะนำนะครับ เขาบอกว่าถ้า พินยังมาไม่ถึงเนี่ยแล้วนานให้กดขอใหม่ได้ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ากดขอใหม่ยังไงกดตรงไหน พินของผมเนี่ย เขาแจ้งมาว่าคุณได้ ทำเงื่อนไขจากทาง YouTube ผ่านแล้ว ทาง Google AdSense กำลังส่งพินมาให้ ตามวันที่ระบุไว้ครับ ที่เขาส่งมา แล้วผมก็รอมาประมาณ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งมั้ง แล้วก็ได้มาครับโอ้ตอนรอนี่ ผมดูตู้ไปรษณีย์บ้านทุกวันน่ะ ว่าจะมาหรือยังว่า แล้วก็ในที่สุดครับเห็นไอ้ใบเนี้ย เหน็บอยู่ที่ตู้ไปรษณีย์ สุดยอดเลยครับแทบกระโดดเลย ครับตอนนี้ผมก็ใส่พินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอ ให้เงินครับถึง100 ดอลลาร์ พอถึง100 ดอลลาร์เราก็สามารถที่จะใส่ หมายเลข บัญชีเราได้ครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ถึง100 ดอลลาร์เนี่ย เราเข้าไปใส่หมายเลขบัญชีของเราไม่ได้ ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแต่ พยายามลงคลิปไปเรื่อยๆครับ แล้วก็รอให้ยอดเงินถึง100 ดอลลาร์ก่อน แล้วก็เข้าไปใส่พิน 100 ดอลลาร์นี่ก็ประมาณ ที่คิดดู จะประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมลองคิดให้ดู แป๊บหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวคิดให้ดูครับ100 ดอลลาร์ ตอนนี้1 บาทมัน1 บาท ประมาณ 30.10 บาท เฮ้ย1 ดอลลาร์เท่ากับ30 บาทกว่าๆครับตอนนี้ ถ้าเราได้100 ดอลลาร์ นี่ครับ100 ดอลลาร์ 3,010 บาท ก็ประมาณนี้ครับ ค่าเงิน ส่วน ช่องที่ผมทำเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกรีวิว รถบังคับครับพวกสินค้า RC อะไรประมาณนี้ ของที่ผมเอามาเนี่ยส่วนมากจะซื้อมาเองครับ แล้วก็จะมีบางส่วนที่ร้านก็ส่งมาแต่ก็ไม่มากครับ มีไม่กี่ร้านเพราะว่าช่องผมยังไม่ดังเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ ลงรีวิวนะครับ ถ้าร้านไหนสนใจก็ผมลงรีวิวให้ฟรี แต่สินค้าที่ส่งมาเนี่ยต้องเล่นได้แบบ 100% คือ เล่นได้เต็มที่ครับถลอก หรือคว่ำได้ ไม่เป็นไร ถ้ารีวิวเนี่ยมันจะต้องรีวิวแบบให้ 100% ครับแบบเล่นให้มันสุดๆไปเลยอะ่ะ คือ ลูกค้าจะเห็นแบบ สมรรถนะของสินค้าของคุณไง ว่าวิ่งได้ขนาดไหน ถ้าส่งมารีวิวแล้วแบบกลัวมันถลอกหรือกลัวเป็นรอยเนี่ยมันผมก็รีวิวยากครับแบบนั้นนะ ต้องมาคอยระวังอีก ส่วนเรื่องจะ ส่งกลับ หรือฝากขายนั่นเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ครับมีอีก แบบหนึ่ง คุยกันอีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นโลโก้ช่องครับ โลโก้ช่องกับโลโก้เพจ ใน Facebook ในเฟซก็มีนะครับเพจผม ถ้าชอบกันก็ไปกด ถูกใจในเพจ Facebook ได้ครับ ลิงก์อยู่ในคลิปทุกคลิปครับเพจ ผมติดลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลย แล้วก็ เรื่องวิดีโอที่ผมตัดนะครับ ทุกคลิปผมจะใช้มือถือตัด เพราะว่า ถ่ายเอง ตัดต่อเอง ผมใช้มือถือตัดถนัดกว่า ไม่เคยใช้คอมเลยครับ เพราะว่าใช้ไม่เป็นเหมือนกันโปรแกรมตัดต่อในคอม ดูแล้วมันน่าจะยากกว่ามือถือครับ คือพูดง่ายๆถ้าไม่มีมือถือนี่คือจบเลยครับคลิปผมอะ ผมเข้าร่วม YouTube นี่ตั้งแต่ น่าจะ 2013 มั้ง ที่เข้าร่วมแล้วลงชื่อเข้าใช้ไว้อะ แต่ตอนนั้นยังไม่ทำคลิปนะครับ สมัคร Gmail ไว้เฉยๆมาเริ่มทำคลิป ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าปีไหน แต่ก็กว่าจะผ่านเงื่อนไขนี่ก็น่าจะทำมา 2 ปีมั้งปีกว่าประมาณนี้ครับ ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบต้องร้อนครับพยายามทำคลิปลงไปเรื่อยๆ ผมมีงานประจำอยู่แล้วด้วยไงเลย ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเงินอะไรเท่าไหร่ ถ้าได้ด้วยก็ดีครับก็ได้มาหมุนเรื่องการ ซื้อของมารีวิวอะไรประมาณนี้ครับ รีวิวพวกรถบังคับเรือได้อยู่ครับแล้วก็สินค้าต่างๆสินค้าอื่นๆนะครับ พวกนาฬิกาอะไรประมาณนี้ครับได้อยู่ แต่เครื่องบินนี่ ผม ไม่อยากรีวิวจริงๆครับเครื่องบินเนี่ยแม่งบินโคตรยากเลยครับ ไอ้ลำที่สั่งมานี่ไม่รู้จะบินได้หรือเปล่า ไอ้คลิปที่ผมปล่อยไว้เนี่ยที่บินได้ผมก็งงตัวเองเหมือนกันครับว่ามันบินได้ยังไงวะ แล้วจะไปลองบินอีกเที่ยวหนึ่งคือรอบที่2ครับที่จะไปขึ้น โอ้โหไปก็ลมเลยตอนเนี้ย ลงมาหัวปักพื้นเลยครับพังเลยตอนเนี้ย ใบพัดหักเลยแกนใบพัด ดีมอเตอร์ไม่เป็นไร เดี๋ยวรออะไหล่มาก่อนครับเดี๋ยวไปลองบินใหม่ แล้ว ช่วงท้ายๆคลิปครับเดี๋ยวผมจะ บอกรหัสลับคือโค้ด เดี๋ยว สิ้นปีเนี่ยผมจะจับฉลากครับถ้าใครติดตามคลิปผมจนถึงท้ายวิดีโอนะท้ายคลิปอ่ะผมจะบอกโค้ดลับเอาไว้ แล้วจะเอา คนที่พิมพ์ว่า ผมพูดอะไร ตอนท้ายคลิปครับ ให้เม้นไว้ ใต้คลิป คำที่ผมพูดเป็นโค้ดลับอะครับให้พิมพ์ไว้ ใต้คลิปแล้วก็ เขียนชื่อตัวเองไว้ เดี๋ยวผมจะสุ่มจับฉลากครับ แล้วก็แจกของรางวัลท้ายปี เอาแบบนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวจะงง เอาใหม่ ผมจะพูดโค้ดลับท้ายคลิปครับ แล้วให้พิมพ์แบบนี้ ในช่องเม้นใต้คลิปครับ ให้พิมพ์ว่าสมมุตินะ ผมพูดว่า เอาอะไรดีวะ น้ำแดงแล้วกัน น้ำแดง แบบนี้ครับ น้ำแดง พอพิมพ์น้ำแดงเสร็จปุ๊บ ก็วงเล็บไว้ ชื่อตัวเองครับ ชื่อภาษาอังกฤษจะได้ภาษาไทยก็ได้ เขียนชื่อตัวเองไว้ตรงนี้ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วเดี๋ยวผมจะเอาชื่อตัวนี้ครับ ไปจับฉลาก แล้วเดี๋ยวจะมาลงคลิปว่าใครได้ของรางวัลครับ ของรางวัล เดี๋ยวผมให้3คนครับ จับฉลากให้3คน เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับ สำหรับคนที่ติดตามคลิปผมครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ Google AdSense PIN ส่วนวิธีขอพินใหม่หรือวิธีการสร้างรายได้จาก YouTube เนี่ย ไปหาดูตามคลิปใน YouTube ได้ครับ มีหลายช่องเลยที่ทำไว้ ที่ผมทำมานี่ก็ไปหาดูตามช่องเขาครับ ค่อยๆคำๆไป ถ้าจะให้มาอธิบายใหม่คงจำไม่ได้แล้วครับ ว่าทำอะไรไปบ้าง ที่รู้ๆว่าต้องมี Gmail ก่อนละอย่างแรก แล้วก็ลงชื่อเขาใช้ใน YouTube แล้วก็เข้าไปเปิดสร้างรายได้ พอเปิดสร้างรายได้เสร็จ แล้วก็รอครับให้ผู้ติดตามเนี่ยครบถึง 1,000 คน แล้วก็ชั่วโมงดูอีก 4,000 ชั่วโมง ชั่วโมงดูนี่คือคนที่เข้ามาดูคลิปเรานะครับ ส่วนช่วงเวลาที่เขาตัดชั่วโมงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัดยังไง พอ2อย่างเนี้ยได้ครบแล้ว 1,000 ชั่วโมงเฮ้ยไม่ใช่ 1,000 ชั่วโมง 1,000 subscribe 1,000 ผู้ติดตามครบ แล้วก็อีก 4,000 ชั่วโมง มันก็จะมีอีเมลมาถึงเราว่าคุณได้ผ่านเงื่อนไขทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ช่องคุณ สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว แล้วตอนนี้ก็รออีกครับ รอให้ เงินใน Google เงินใน YouTube เราเนี่ย ถึง10 ดอลลาร์ พอขึ้นถึง10 ดอลลาร์ปุ๊บ ก็จะมีอีเมลเข้ามาอีก ทีนี้ก็จะบอกว่า ทาง Google AdSense จะส่งจดหมายแบบนี้ครับ ส่งจดหมายจะส่งพินมาให้ ภายใน น่าจะ 4 อาทิตย์มั้งครับที่เขาบอกไว้ ประมาณ 4 อาทิตย์ พอได้ เลขพินแล้วก็เอาไปใส่ใน Google AdSense เราครับ มันจะมีช่องให้ใส่อยู่ พอเข้าไปในหน้า AdSense เนี่ย มันจะขึ้นมาเลยว่าคุณยังไม่ได้ยืนยันพิน ให้เรากดเข้าไปตรงนั้นนะครับ เข้าไปยืนยันพิน ครับ มันก็จะมีประมาณนี้ครับคลิป ทุกคนอย่าท้อครับ เป็นยูทูบเบอร์ได้ ครับไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืม Subscribe ผมนะครับ ช่วยๆกัน <laughs> ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ อย่าท้อครับ เดี๋ยวก็ได้